อันนี้ครับ อันนี้คืออะไร <laughs> ใช่ไหม คืออะไรนะ อันนี้แหละครับ คือกิสโมนะ กิสโมนะครับผม
What is it?
กิสโมเนี่ยมันคือ
Number one, you gotta
ตุ๊กตานะเป็นสัตว์
bright light.
แล้วก็เหมือนตุ๊กตาเลยฮะ เป็นสัตว์จากเรื่อง Gremlins นะ ปี 84 ผมจำได้เรื่องเนี้ย ผมดูตอนเด็กๆเลย แล้วก็เป็นวิดีโอฮะ ไปเช่ามาดู พ่อผมเช่ามาดูอะไรเงี้ย แล้วมันน่ารักจริง เด็กอะชอบ ไอตัว ม็อกไกวอะคือมันเป็นสัตว์ ชื่อว่าพันธุ์ม็อกไกวอะ มาจากประเทศ จีนทิเบตอะไรพวกนี้แหละนะมาจากจีนอะไรเงี้ย แล้วก็ไปเอามาขนย้ายมาเป็นสัตว์หายากอะไรเงี้ยจากประเทศจีนนะผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็มาที่อเมริกา แล้วก็ตัวของมันเนี่ยถ้าเกิดโดนน้ำอ่ะมันจะแตกตัวเป็นตัว ย่อยๆออกมา แล้วก็เป็นตัวร้ายนะฮะที่ออกมาเนี่ยไอตัว
Gremlins.
ต้นแบบอ่ะมันจะเป็นตัวดีอยู่น่ารักเลยฮะอยู่น่ารักเลยแต่โดนน้ำไม่ได้แพ้น้ำแล้วก็รู้สึกจะแสงแดดด้วยนะฮะ แสงแดดกับน้ำ ถ้าเกิดโดนน้ำจะแตกตัวออกมานะมันจะมีอยู่ซีนนะ ไอตัวโกงไอหัวโจกอ่ะที่มันมีหงอนนะฮะ หงอนเนี่ย มันกระโดดลงสระว่ายน้ำเว้ย แล้วก็เต็มเลยออกมาโอ้โหถล่มเมืองเลยฮะ <laughs> ภาคแรกอ่ะ ภาคแรกสนุกมากเลยนะฮะ Gremlins เนี่ยแต่ภาค2อ่ะโอ้ ตกต่ำไปหน่อยฮะภาค2อ่ะ คือกลายเป็นมาเฟียใหญ่ในบริษัทอะไรเงี้ยนะฮะแต่ภาคแรกอ่ะ มันจะเป็นหนังแนว pop culture อ่ะ
That was Mrs.
แนวสตีเฟนสปิลเบิร์กนะภาคแรกปี 84นะสปิลเบิร์กเขาเป็นผู้อำนวยการสร้างด้วยนะฮะเรื่องนี้ นะฮะ เนี่ยแล้วมี นี่ครับ โกกลู นะโกกลูนะจาก Star Wars เนี่ยฮะ ไปทำอะไรนะโกกลู โจดังเต้ฮะเขา ออกมาเผยเลยว่า เฮ้ย ไปก๊อปมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ สำหรับตัว โกกลูเนี่ยใช่ไหม มันคล้ายๆกันเลยอย่างเงี้ยไปก๊อปมาหรือเปล่า นะเดี๋ยวผมหาข่าวแป๊บหนึ่ง นะฮะนี่ฮะมัน THR นะ THR เลยอ่ะ นะ
I can see why you didn't want to harm a hair on your wrinkled little head.
นี่ฮะแป๊บหนึ่งฮะใส่ก่อน นี่ครับ
Artlist.io.
Gremlin โจดังเต้บอกว่าเบบี้โยดาขโมยอย่างสมบูรณ์แบบนะ ก็ มันก็คล้ายๆแต่ มันไม่ใช่นะ ฮะมันไม่ใช่ทัทีเดียวนะครับผมดูให้ดี นะ
Music licensing reimagined.
คือองค์ประกอบของมันเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าก๊อปปี้เนี่ย องค์ประกอบหลายอย่าง ถ้าเกิดเหมือนกันซะมากกว่าเนี่ย อันเนี้ยก็น่าจะใช่นะ แต่ถ้าเกิดไอสิ่งที่มันเหมือนกันเนี่ยมันน้อยกว่าสิ่งที่ไม่เหมือนเนี่ย มันก็ไม่ใช่ก๊อปปี้นะก็แค่องค์ประกอบออกมานะ แต่ผมว่า เป็นดุลยพินิจนะ ถ้าเกิดส่วนตัวผมมองนะ ผมว่าไม่ได้ก๊อป
Artlist.io.
แต่คือ ได้แรงบันดาลใจมา ส่วนหนึ่งแค่บางส่วนนะบางส่วนนะ บางส่วนนะคือตัวเล็กแหละหนึ่งละตัวเล็กเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็หู นะฮะหูยาวแค่นั้นแหละแต่จริงๆนะฮะเรื่องหูเนี่ย ก็ไม่เกี่ยวด้วยจริงๆอ่ะเพราะอะไร ผมเปิดภาพต่อไปให้ดูนะ
Artlist.io.
นี่แหละครับ มัน <laughs> คือโยดาเนี่ยเผ่าพันธุ์เนี่ย เขาหูยาวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ Star Wars เนี่ย สร้างมาก่อน Gremlins อีกนะ <laughs> นะครับ Star Wars เนี่ย70นะ
Music.
นิยายเขียนอะไรมาก่อนแล้ว70 Gremlins เนี่ย80นั่นแหละครับ คือมันหูยาวอะไรมาก่อนละนะ ผมว่าไม่ใช่หรอกคือเขาแค่ย่อตัวลงมาแต่ พอทำให้ตัวเล็กเสร็จอะ อยากทำให้น่ารักเนี่ย ต้องเป็นแบบไหนนะ เผ่าพันธุ์โยดาเนี่ยตัวเล็กแล้วจะน่ารัก ก็ไปได้แรงบันดาลใจมาจากไอ้กิสโม แค่นี้ฮะแต่ว่ารูปลักษณ์อะไรอ่ะไม่ใช่ฮะคนละเรื่องเลย
Artlist.io.
ไม่เหมือนแล้วแค่ เป็นองค์ประกอบใหญ่ๆเท่านั้นเองคือตัวเล็ก แต่ไอ้หูอ่ะผมว่าจริงๆไม่ใช่ด้วย หูอ่ะโยดาสมัยก่อนนะ70ซึ่งมันเป็น ซึ่งก่อน Gremlins อีกนะ ก่อนนะ Gremlins เนี่ย84 Star Wars เนี่ย70น่ะก่อน10 ปีอะไรเงี้ย นะมันก็หูยาวอยู่แล้วพอย่อมาเล็กเสร็จอะเผ่าพันธุ์เนี่ยมันหูมันใหญ่ไง มันก็ต้องทำหูใหญ่ด้วยก็ถูกนะฮะเข้าใจได้ get อยู่มีเหตุผลนะ เอ้ยอีกอย่างอ่ะไม่มีขนด้วยนะ <laughs> เห็นไหมฮะ ตัวเขียวไม่มีไอ้กิสโมเนี่ยหัวขนมันจะยาวนะฮะผมขนยาวนะ เอาง่ายๆนะ ได้มาแค่ลักษณะเดียว นะครับผม
Artlist.io.
ก็คือ ตัวเล็ก นะครับ ตัวเล็ก แล้วก็การเคลื่อนไหวมากกว่านะครับแค่นั้นแหละ นะ การเคลื่อนไหวที่มันแบบดูดุกดิกแบบไอ้กิสโม่ไงนึกออกไหมฮะ มันจะการเคลื่อนไหวเนี่ยเหมือนกันนะครับ ไอเนี่ยไอ โกกลูกับกิสโม่เนี่ยฮะเหมือนกันนะฮะการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวช้าๆก็แก๊กก็แก๊กของมันอ่ะเหมือนกัน แต่ รูปลักษณ์ ไม่เหมือนกันเลยนะฮะไม่เหมือนกัน บอกว่าหูใหญ่เนี่ยผมว่าไม่ใช่มันมีเหตุนะฮะคือโยดาเผ่าพันธุ์เนี่ย ยุค70อ่ะ มันสร้างมาก่อน ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ๆอ่ะ ไม่มีภาคเก่าอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ๆโกกลูมาทีหลังอะไรเงี้ยหูใหญ่ ก็อาจจะได้แรง บันดาลใจมา
We need someone to watch that thing.
นะ
You
ถ้า เกิดเหมือนกันนะผมมองว่าแค่การเคลื่อนไหว
stay right here.
นะครับผม ที่ทำให้มันดูน่ารักไงเคลื่อนไหวก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรเงี้ยกิสโมนะครับแค่นั้นแหละ นะ มันเป็นดุลยพินิจนะได้แรงบันดาลใจมาบางนิดๆหน่อยๆนะฮะผมแต่ไม่ใช่แบบได้แรงบันดาลใจมาแบบหุ้ย เอามาแบบทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
Artlist.
ไม่ใช่นะผมว่าไม่ใช่เนี่ยฮะ เนี่ยการแต่งตัวอะไรก็ต่างแล้วฮะเล็บอะไรก็คนละเรื่องนะเล็บเนี่ยมันก็คือเผ่าพันธุ์โยดาไง คือ Star Wars เนี่ยมันมีเผ่าพันธุ์ไงนะเขาต้องยึดหลักนั้นอยู่นะ นะครับ ว่าเผ่าพันธุ์ของโยดาเนี่ยเป็นยังไงรูปร่างอ่ะมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ
Reimagined.
ตาก็เหมือนกันนะฮะกับโยดาเห็นไหมโกกลูอ่ะเหมือนกันทุกอย่างเลย นะ พอตัวเล็กแล้วอ่ะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละไอ้เผ่าพันธุ์เนี้ยเพราะอายุอ่ะเป็นพันปีนะครับผมนะ เป็นพันปีอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ อันนี้มันอายุ100 ปีแล้วอ่ะไอ้โกกลูเนี่ย
Stay. Don't move.
มันอยู่ได้อีก900 ปีอ่ะมันก็โตขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
What is it?
It is a foundling. It is in your care.
แต่ถ้าเกิดถามผมนะการเคลื่อนไหวอ่ะ
You are a clan of two.
ผมว่า ได้แรงบันดาลใจมาบางส่วนนะ การเคลื่อนไหวอ่ะแบบกิตโม แต่กิตโมตอนนั้นนะภาคแรกอ่ะ คือเขาไม่ได้ใช้ CG นะ เป็นหุ่นยนต์ไฮดรอลิกนะผม แล้วมันเป็นลักษณะมันดูสมจริงดีว่ะมันเป็นของจริงไงเอานึกออกไหมฮะ คือเขาไม่ได้ใช้ CG อ่ะ ไอ้กิสโมอ่ะเป็นหุ่นยนต์ไฮดรอลิกอ่ะเป็นการบังคับอะไรเงี้ยอุ้ยแม่งเหมือนจริงว่ะ งงเลย ดูในโรงเฮ้ยดูเช่าวิดีโอดูตรงนั้นเฮ้ย <laughs> เหมือนจริงเลย คือของจริงมันก็คือของจริงแหละจริงแล้วอ่ะ สำหรับไอ้เนี่ย ไอ้วงการหนังนะฮะ แต่ว่าจะให้แบบถ่ายไกลๆใช่ไหมฮะถ่ายไกลๆเสร็จแล้วก็เห็นกิตโม่ วิ่งไปอะไรเงี้ยหรือกระโดดอะไรเงี้ยมันคงทำไม่ได้ไง <laughs> ถูกไหมฮะแต่ CG มันทำได้ไงถ่ายไกลๆนะครับผมแล้วก็เห็นโกกลูเนี่ยอุ้ยเดินแล้วก็ใช้พลังอะไรเงี้ย มันต้องใช้ CG เข้าช่วยนะ แต่ไอ้เรื่อง Gremlins เนี่ยมันมักจะซูมใกล้ๆนะ ใกล้ๆแล้วก็เห็นการเคลื่อนไหวอะไรของมันไปอะไรเงี้ย โอเคนะ นี่ก็46นาทีนะยังลื่นไหลเหมือนเดิมนะโอเค ต่อ นะฮะ นี่ฮะแล้ว Gremlins เนี่ย มันจะทำเป็นหนัง แอนิเมชันนะ ลง HBO Max
Music licensing.
Gremlins Secret is the Mogwai เนี่ยฮะใช่ไหมวะ อะไรสักอย่างอ่ะความลับของม็อกไกวเนี่ยเป็นแอนิเมชัน แล้วก็จะได้โจดังเต้เนี่ยฮะมาเป็น โปรดิวเซอร์ด้วยนะโปรดิวเซอร์สร้างอะไรเงี้ย ผู้สร้าง แอนิเมชันเนี้ยตัวมัน น่าฉายปีนี้นะไม่รู้กี่ตอนนะเป็นซีรีส์นะครับผมเป็นซีรีส์ แต่ได้ ดาราจีนหลายคนเพราะว่าน่าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับประเทศจีนนะครับผมบีดีวองกันด้วยนะที่เป็นด็อกเตอร์วูใน Jurassic World น่ะ มาพากย์เสียงอะไรด้วยบีดีวองอะไรเงี้ยที่จีนแหละผมว่า แล้วก็จะเปิดเผยเนื้อหาที่ เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าไอ้ม็อกไกวเนี่ยมันมายังไง ใครจับมันมามันเกิดขึ้นที่ไหนมันนิสัยเป็นยังไงมันมีประวัติ
I-O.
เผ่าพันธุ์มันยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าภาคแรกเนี่ย คือพ่อพระเอกอ่ะมันไปที่จีน ไปทำธุรกิจอะไรเงี้ย แล้วก็จะกลับบ้านช่วงคริสต์มาสไงจะกลับไปอเมริกาก็เลยเข้าไปร้านจีน เป็นร้านขายของเก่าจีนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ไปถาม
Reimagined.
คล้ายๆแบบเป็น พ่อค้าคนเก่าแก่ฮะในร้านนั้นน่ะบอกว่าเนี่ยอยากได้ของขวัญให้ลูกอะไรเงี้ยจำได้เลยอยากได้ของขวัญให้ลูกชายนะเป็นของขวัญน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย แล้วก็ไอเนี่ย ไอพ่อมันเนี่ยรู้สึกมันจะ บังเอิญไปเห็น ได้ยินเสียงกรอกแกรกในหีบ นะฮะ ในหีบแล้วก็เปิดไปดูหุ้ยมัน
I-O.
พ่อก็เห็นม็อกไกวน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่า ไอพ่อค้าชาวจีนน่ะเขาไม่ขายนะฮะผม เขาไม่ขายนะ ไม่ขายอะไรเงี้ยแต่ด้วยความเล่ห์เหลี่ยมของไอ พ่อพระเอกเนี่ยฮะ เลยไปขโมยมาเว้ย ขโมยม็อกไกวแล้วก็พาเข้าอเมริกา แล้วก็ตอนหลังอ่ะไอพ่อค้าชาวจีนอ่ะ
Music reimagined.
มาตาม ม็อกไกวอ่ะฮะที่บ้านเลยฮะตอนจบภาคแรกอ่ะ มาเอาคืนเลย <laughs> เพราะแบบเมืองพังถล่มวุ่นวายหมดแล้ว มันจะมีตัวหัวโจกออกมาโดนน้ำอะไรเงี้ยถล่มเมืองเลยฮะปีศาจแสนซนไงชื่อเรื่องไงนั่นแหละฮะ โอเค